หัวลีออนบังลีออนหัวมันบังมากเลยโอ้โอ้เอาเสร็จสิครับเข้ามาอย่างนี้ก็ขอสักหน่อยแล้วกัน งงเองโอ้ยเฮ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 ้ย
ฉันอยู่นี่
ผมนึกว่าคุณจะตายแล้ว
ไม่ตายหรอก
โอ้ยมือซ้ายมือขวาแล้วก็ขยะที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย คุณช่วยผมเหรอ
ใช่ ฉันทำหมดนี่เองอ่ะ คุณลุกไหวไหมล่ะ
สบายอาการเหมือนเพิ่มเมาแห้ง <coughs> จูดเสียง แล้วแผนที่ล่ะ
อ๋อฉันก็เจอมันน่ะ ฉันเดาว่ามันน่าจะเขียนว่าเราจะออกไปได้ทางนี้ เฮ้ย เราเป็นทีมกันใช่ไหม
ทีมดี เสร็จงานนี้เดี๋ยวพาไปเลี้ยงหมูกระทะ
แซบอีหลีงานนี้ จะว่าไปทั้งหมดนี่การเอาปรสิตออกนี่ ฝีมือลูอิสเหรอ
คิดว่าใช่แหละเรารอดมาได้ต้องขอบคุณเขาเลยแหละ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเกมเมอร์ติดเมียกับ Resident Evil 4 นะครับแล้วก็ความเดิมตอนที่แล้วนะฮะโอ้โหแอชลีย์โคตรมีประโยชน์ช่วยงานเราสุดๆจะเรียกว่ามีประโยชน์ไม่ได้ต้องเรียกว่าขาดเธอไม่ได้เลยจริงๆนะครับเพราะว่าเราช่วยแอชลีย์มาในสภาพงอมแงมเราเองก็สภาพงอมแงมเหมือนกันนะแต่ว่าเนี่ยได้เครื่องจากแลบของลูอิสอะที่ลูอิสเคยบอกว่าให้ผ่าปรสิตอะนะโดยการใช้เครื่องของเขาอะสามารถรักษาชีวิตได้ทั้งสองคนเลยขอบคุณลูอิสมากตายเลย <laughs> โอเคนั่นแหละนั่นคือสิ่งที่ต้องรู้กันเนาะ เพราะฉะนั้นเราเองป้าไหนดูซิ แอมเบอร์เหรอโอ้โห โอเคเพราะฉะนั้นอย่างเนื้อหาเนี่ยก็คือเราพร้อมจะไปล่าไอ้แซดเลอร์แล้วเนาะแล้วก็ประเด็นคือแซดเลอร์เนี่ยเหมือนกับจะมีความสามารถในการควบคุมจิตใจอ้างอิงจากแลบของลูอิสนะครับก็คือน่าจะเป็นของบางอย่างอะที่เกี่ยวข้องกับพวกปรสิตหรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกแมลงบางอย่างที่เจอในอัมพันธ์มั้งแล้วมันอารมณ์เหมือนคล้ายๆแบบ คุณผู้ชมลองนึกสภาพเหมือนผึ้งงานอะ อารมณ์เหมือนกับแบบเป็นแมลงที่มีผึ้งงานมีราชินีเป็นตัวจัดการสั่งการนู่นนี่นั่นตลอดอย่างเงี้ย แต่ว่าไอ
I'm surprised this thing even booted up.
โอ้ แต่ว่าไอ้อะไรนะพอแซดเลอร์ทำตัวเหมือนกับเป็นพ่องานอะไรพวกนี้ก็สามารถสั่งให้คนอื่นน่ะมีความสามารถแบบเดียวกับตัวได้ในแบบนึงคุมจิตใจได้อะไรแค่ประมาณนี้น่ะนั่นที่ผมรู้นะ เนี่ย โอเคเอาละก็ตามนั้นแหละครับโม้กันมาพอละไปลากคอยแซดเลอร์กันดีกว่าให้จบเรื่องจบราวอ๋อใช่ละ part ที่แล้วเรามีคนที่ชื่อไม้อ่ะอุตส่าห์ขับคอปเตอร์มาช่วยเราเราไม่รู้จักเขานะแต่ เขากลายเป็นคนที่ช่วยให้ลีออนผ่านศึกมาได้อย่างดีเพราะเอาคอปเตอร์ไล่สาดหมดเลยเสียดายคอปเตอร์ตกไปแล้วอ่ะไม่รู้ตายเปล่าอ่ะ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไม้เป็นใครอ่ะผมไม่เหมือนที่บอกผมไม่ใช่ติ่ง Resident Evil ขนาดนั้นผมเลยไม่รู้ข้อมูลเยอะละเอียดขนาดนั้นนะครับ ขอบคุณ พอเสร็จแล้วก็รู้สึกเสียใจอ่ะ นะ โอเค .357 caliber หรือว่าอันนี้เป็น.44 แมกนัมป่ะ หรือ.357 แมกนัมดูว่าปืนมันแรง คุณโอเคไหม ไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลย เยี่ยมเลย หายสนิทแล้วว้ย ขอบคุณลูอิสนะเฮ้ยเจ๊แป๊บอะไรวะ อุ้ย rifle ammo นี่เตะคล่องตีนขึ้นเยอะฮ่า เอาละ มา อยู่ที่นี่สิ ผู้หญิงที่ช่วยฉันกับพวกเราอ่ะคิดเป็นใครเหรออ๋อเธอจะไม่เป็นไรใช่ไหมอ๋อไม่เป็นไรหรอกคนนั้นอ่ะเขาเอาตัวรอดเก่งกว่าฉันเยอะเลย คุณรู้จักเธอเหรอ อยากจะบอกคำนี้ว่ารู้จักแต่ก็เหมือนไม่รู้จักอะไรเลย นะเอดาวองหายไปไหนวะเออตกลงผมยังไม่รู้เลยเอดาวองมาทำอะไร เอดามาทำอะไรแถวนี้แล้วเฮ้ย เดี๋ยว กระสุนมันแรงไป ฮะ ผมใช้เรดไนเหมือนเดิม มันอัพให้แรงกว่านี้ไปแล้วไม่ได้แล้วใช่ไหม แซดเลอร์ เฮ้ย อย่าเอ้ยเนี่ยเซียนโชหญิงยิงหัวซะเลย แซบแหวะ เข้าปาก มีก็เออปั๊บลบ คนล้มอย่าข้าม แมลงล้มก็อย่าข้าม แสดงว่าคนที่นี่เป็นอย่างนี้มานานแล้วใช่ไหมมีความเป็นไปได้สูงว่ามันเกี่ยวข้องกับการที่ปรสิตบางอย่างหรือว่าแมลงบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนชาวบ้านที่นี่อัมเบร่าเลยสนใจอย่างว่าบริษัทอัมเบร่าเป็นบริษัทที่ สนใจแม่งทุกอย่างอะที่เกี่ยวข้องกับอะไรก็ตามที่เป็นความเป็นอมตะเอยกายภาพเปลี่ยน ภาสายพันธุ์อะไรมันเต็มไปหมด ก็ไม่แปลกใจนะครับทั้งเชื้อราทั้งนู่นนี่นั่นอะครบเอาเฮ้ย เอด้า เดี๋ยวนะแต่เรามาทางนี้เลยใช่ป่ะ ยื่นมือช่วยคุณนางหน่อย ไม่ต้องมั้งดูว่าทางแข็งแกร่งกัน เอาละได้เวลามาบู๊กันแล้ว มีเหมือนบังเกอร์ให้หมอบก็ต้องหมอบ ไปเถอะ โว้วแมลงแทงไส้เฮ้ย นี่ติดเหลี่ยมติดเหลี่ยมแอชลี่ลงมาเออระวังหัว2 นัดอยู่ นะจ๊ะ โอ้โหยิง2ได้5ยิง4ได้5คุ้มไหม เฮีย ผมคิดถึงเฮียจังเลยมีของอะไรใหม่ๆมาขายไหมเฮีย ไหนลองซื้อปืนดิเงินมันเหลือ Black Tail 0 2.2ไอ้นี่2.7ว่ะ เลดไนเหมือนเดิมละดีละ ไปละเงินทองหาง่ายไปหาใหม่ได้ ป่ะ เดี๋ยวดูนั่นสิไหนอะ อ้าวเฮ้ย ทำไมได้จับงั้นน่ะ มันล่อเราวะเนี่ย
He's gonna lure me out.
ต้องการจะล่อฉันออกไปสินะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือ ยิงกดได้ไหม ไม่ได้วะมองไม่เห็นเชือกอะ เอานะ เจ๊ ไม่โดน ล่อก็ล่อ
คุณรออยู่นี่นะผมไปไม่นานหรอก โอเค แต่ครั้งก่อนพูดแบบนี้แล้วก็หายไปต้องหลายตอน
มันห้อยเป็นปลาเค็มตากแห้งเลย เอ็ดอะ
โอ๊ยแล้วไม่เตรียมเบาะมาก่อนวะ
เออว่ะมีวิธีนั้นด้วยนี่ว่ะ เจอเฮ้ยอะไร ไม่ได้เอากันยาว15มาด้วยโถ่ย เดี๋ยวมันจับทอดแดกแม่งเลย ไอ้นั่นมันสัตว์เลอะ ไอ้ปลาหมึกสดมหาชัยสดใหม่คู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
มันไม่แบ่งต้องโดนตี
โอ้ต้องสูงขี้ดัก ถึงเวลาทีมเวิร์กนะ โอ้จะอุ้ยผิวหนังกูป่อแปะป่อแปะหมดเลย เห็นกูเป็นป๊อปคอร์นหรือไง ร่างกายอย่างพวกแกแค่มารวมสังกัด ก็จะได้เป็นตัวท็อปของวงการ ผู้คนจะเข้ามาชื่นชมไม่ขาดสาย รายได้เป็นกอบเป็นกำ ไม่ว่าแกจะเลือกอย่างไร อาจจะจับผู้แกเซ็นสัญญา มาเซ็นเดี๋ยวนี้ เฮ้ย ต้องเจอคาถาเสกปืน โอ้เหลี่ยมหนึ่งได้ถึงสอง เฮ้ยชับแพบโอ้ยไม่ทัน โว้โว้ เอาละนิ่งนิ่งไว้นิ่งโอ้โหผมเล็งไม่แม่นว่ะ นี่หนึ่งตา เจ็บตาไหม หยอดตาไหม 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 อีกหนึ่งตาไหมเปิดแม่นเว้ย เอาเสร็จสิครับ เอาเสร็จสิครับเข้ามาอย่างนี้ก็ขอสักหน่อยแล้วกัน เอ้ยจะเสียบตาหรือเสียบปากได้ทั้งคู่โอ้ไปละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย ไอ้พวกพ่นพิษอีกแล้วเล่นน้ำลายนะพวกเราเนี่ยฮะ หนึ่ง สามโอ้ยิงไม่ดูแล้ว แตกตา ลบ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 โอ้โห กูไปแล้วเฮ้ยชับโอ้ ข้าได้ยินเสียง ไม่อยากได้ยินเลยเว้ย อยู่ไหนวะนี่ อุ้ยลืมซื้อ ผงวิเศษตา ผงขาวผงมะนาวของเฮียเข้ามาตุ๊กตาไหม เอ้าไม่โดน แป๊บโอ้ยหลบยังไงวะ หนึ่งลูกเอ้ยตาเลือกมาเลยเอง เลือกมาเลือกกลับไม่โกง นี่นะ ได้โปรดดี จงเสียงเรียก เฮ้ยแพ้แพ้แพ้อุ้ยอู้เกือบไป อุ้ย heavy grenade เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ย โอ้ดัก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 ด้านดักด้าน โอ้โหโอ้โหอยู่นิ่งๆ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งเฮ้ยเชี่ย ลงมาก็โดนสิครับ อุ้ย green herb เฮ้ยจะมาแฮปโอ้ย โอ้ยทำลายแพลตฟอร์มกูอีก เฮ้ยสเปรย์มีสเปรย์มี โดนแล้วโอเคเฮ้ยแฮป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  แม่งแล้วก็ไม่ลงไม่ติงนี่ง่ายดิ แตกตาตาแตกแหกได้ ฮึบลบ แตกหนึ่งตา สองแตก งงงง แตกสาม เชี่ย หุ้ยหูขอบคุณ herb แดงผสมโลดผสมโลด ดีแล้วก็ equip เลยไหมอ้าวแถมนี้ไป นะตูม งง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 เองโอ้ยเฮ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 ้ย บังอาจเอาปากกับตามาอยู่ใกล้กันโดนสิครับ นี่นะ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 มันครบไปเลย โอ้ยนี่ก็มาจังไอ้ลุงสมุน ไปไหนวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยปืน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  ดี เยอะๆโอ้ย เฉย มันน้ำลายอยู่ไหนวะ โอ้ อ๋ออยู่ข้างบนโดดมาดิโดดลงมา ให้มันเอ้ยเยี่ยมให้มันเนียนๆหน่อยแฮปปี้เอาแจกของก็เสร็จแล้วครับ เสร็จนี่ไง แหกตาสุดมาเสียบไปจัดให้เต็มเบ้า ไม่หมดอีกแล้ววะ เฮ้ย แสบตาแสบไฟเฮ้ยจะแพ้ เอ้ยเอ้ยเปิดไปหนึ่ง เป่าสองเอาหมดหมุดแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยไม่ทันหมดแต่เปลี่ยนปืนไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่ เอาเอียงเอียงหนึ่ง เฮ้ย โอ้อ้วกอ้วกอ้วกแตกอ้วกแตกอ้วกแล้ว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  น้ำลายมันดำเมี่ยมไหมครับ เฮ้ย จบแล้วเหรอ เฮ้ยดีเอ้ยยังดีกว่าโอ้ มาอีกแล้ว เสิร์ฟกี่ทีก็มีแต่ไส้ย่าง เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ได้เวลาปิดงานกัน อยู่นั่นใช่ไหม นี่นะ วุบปุ๊บหลบไม่ทัน เย้หลบทันเว้ยคราวนี้รู้งานแล้ว โอ้โห วบหลบได้อุ้ย เอาเลย เอ้ยโช อันนี้ไม่ได้หลบ <laughs> อันนี้หลบไม่ทันเพราะไม่ได้หลบ โอ้ย อันนี้อยากหลบแต่ไม่ทันหลบโอ้ โอ้เยอะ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 เอ้ยจะไป เชี่ยเอ้ย โอ้มีอะไรอีกอะโอ้กินปลาย่างไหมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกินของกินของกิน ปลาสดสดมันอร่อย นะ มีคราฟกระสุนนี่คราฟโชว์เลยแมกนัมเลยจัดไป3โอ้ ขอเปลี่ยนกระสุนก่อนเอ้ยจะขอเปลี่ยนกระสุนก่อนขอเปลี่ยนกระสุนก่อน โอ้ไม่ทันลุกเลย เห็นสภาพแล้วอนาถเอ้าเอาไป โอ้ยบั้งไฟพญานาค งานนี้ขอให้โชติช่วงชัชวาน โอ้ ช่วงพ่อมึงละ เฮ้ย สังกัดแกล่มแล้ว กันหวยล่วงหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ย พื้นไม่มั่นคงโอ้ เอ้ย เมื่อไหร่กูจะเลิกโดนฟาดวะ โอ้ยวันนี้เมาแหงไปกี่รอบวันนี้ อ้าวเดี๋ยว อ้าว เอดา น่าจะทำอะไรไม่ทราบ อย่าโกรธกันเป็นเรื่องส่วนตัวนะลุยส์กับฉันน่ะตกลงกันไปแล้ว ไม่ต้องห่วงฉันจะดูแลมันอย่างดี ตั๋วกลับบ้านอยู่นี่ จะมาด้วยกันไหม <laughs> คุณก็รู้อยู่แล้วนี่ ว่าที่ตรงนี้คือที่ที่เราต้องแยกกัน นั่นสิ อ้าวลืมแอชลีย์เว้ย ยังไงก็รีบๆหน่อยนะ แก๊ปโมเอะนะเนี่ย ไว้เจอกันภาคหน้านะลีออน ลีออน ลืมว่ะโทษที เธอไปไหนแล้วล่ะ คงมีผู้กำกับเท่านั้นบางที่รู้ ฉันไม่เข้าใจอ่ะทำไมเธอไม่เข้าใจไว้ทีหลังตอนนี้เราไปก่อนเถอะ ไปไหนอ่ะ ตามมาเถอะ ฮะ หนีจากที่นี่เหรอ ชิบหายละปืนเหลือแต่เลดนายวะ เอาละแอชลีย์พร้อมนะคุณจะต้องไปเตือนเฮียเขาก่อนไหมเฮีย แต่เฮียเขาน่าจะไวกว่าเราเฮ้ย green herb มีอะไรคว้าได้คว้าได้วะ เดี๋ยวคว้าได้คว้าเอาโอ้ยามีปืนมีกระสุนมี ลองใช้นี่ดิ เล่นมาทั้งเกมไม่ได้ใช้ปืนนี้ ไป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  เราได้กลับบ้านได้แล้วใช่ไหมใช่ถ้าเรารอดจากที่นี่นะ เอาละ แอชลีย์ ตามผมไว้ว้าว โดด ฮึบดีมากรับไว้ดีมาก ขอบคุณ มันต้องงานอยู่แล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะโอ้โหมึงก็ยังอุตส่าห์มาอีกนะ เอ้า ทุกคนกำลังกระวนกระวาย เราไม่ได้ทำอะไรเขาเลยอ่ะเขาเป็นอะไรกันอ่ะ ไม่รู้สิก็น่าจะเป็นว่าหัวหน้าตายแล้วลูกน้องก็เลยเดี้ยงตามมั้ง แต่ไม่ใช่ปัญหาของเรา เอาเถอะช่างมัน นี่มันเหมือนกับอะไรนะใช่มันแบบอะไรนะตรรกะนางพญาจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดสมมติหัวหน้าตายลูกน้องก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงถ้าเกิดไม่มีหัวหน้าใหม่อะนะแล้วคาถานั้นหายไปไหนวะเดี๋ยวไม่ได้เก็บมาใช่ไหม ไม่เลวเอด้าจัดของไว้ให้ขอบคุณจริงๆน่าจะคันนี้แหละ เดี๋ยวต้องสนุกแน่ไป เดี๋ยวสนุกแบบไหนขับเองกู เอาละได้ เซียนขับรถอยู่แล้วชนแม่งทุกอย่างกูเซียนเบิร์นเอาเว้ย ฮึบ โอ้ ของเขิงไม่เก็บโอ้ย มันไม่ได้ให้เก็บป่ะไอเราก็ชนกันละฮึบ แต่อยู่ ไม่ชนอะไรทั้งนั้นไม่ชนแล้วพร้อมเฮ้ย โอ้ เกาะแน่นๆ ดีมาก เฮ้ยเฮ้ยทัศนวิสัยมันหัวลีออนบังลีออนหัวมันบังมากเลยโอ้โอ้ หัวมึงจะบังทางมากเลยไอ้เหี้ยโอ้อุ้ยเกือบไป ทันไหม ทัน หลุดพร้อมหลุดย่อ โอ้ มึงจะระทึกไปแล้วโอ้ โอ้ฉากอย่างงามเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย โดน โอ้ยเจ็ตสกีของจริงมันก็แรงอย่างนี้แหละแรงหูเดียวเลย มุด เอ้ยอย่ามี quick time event ที่อะไรก่อนนะแพ้ทันทีนะเอ้ย โอเคเฮ้อขวาก็ได้เฮ้ย ซ้าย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 เฮ้ย ทางไหนวะโอ้กระโดดปุ๊บ เออ นั่นแหละทางออกดีดีเอ้ย ว้าว รอด คุณโอเคนะ ฉันไม่แน่ใจอ่ะ ขออีกรอบได้ป่ะ สวยอย่างกับพลุปีใหม่ โรแมนติกจัดๆภารกิจเสร็จแล้วจริงไหม ภารกิจเสร็จจริง แต่คุณยังไม่ถึงบ้านเลยนะ ขอบคุณนะที่ช่วยฉัน ด้วยความยินดี รู้ไหม กลับไปฉันสามารถบอกพ่อฉันได้นะ ให้คุณเป็นองครักษ์ประจำตัวฉันน่ะ ถ้าคุณสนใจ คุณดูแลตัวเองได้อยู่แล้ว คุณอย่าห่วงตัวเองเลยห่วงคนอื่นเถอะ บอกตรงผมยังหลอนลูกตุ้มเหล็กคุณอยู่เลย เอาละ ไปกินหมูกระทะกัน คอนโดหนึ่งรู้ถึงคอนโดหนึ่งได้ยินไหมตอบด้วย ได้ยินไหมตอบด้วยสิตังค่าโทรจะหมดแล้วนะลีออนลีออนคุณกับแอชลีย์ปลอดภัยหรือเปล่า เงินก็จะหมดเน็ตก็จะตัดอยู่ไหนของเขานะ แล้วก็จบแล้วโอ้ มันมาก ซื้อปืนมาสุดท้ายไม่ได้ใช้เลยนะครับ โอเค สุดยอด ผมรู้สึกว่าเนี่ยเป็นรีเมคที่ดีมากนะฮะคือแต่ผมพูดอย่างนี้พูดไม่ได้นะผมไม่เคยเล่นตัว4 original เนาะผมแค่ได้ยินกิตติศัพท์กับได้เห็นมุมกล้องบางอย่างมาแต่ผมรู้สึกว่า อันเนี้ย มันดูลื่นไหล มีหลายอย่างมีไม่ make sense อย่างเดียวคือเฮียแกมาได้ทุกที่เลยแหละแต่ว่าที่เหลือนี่มันมากครับผม ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมแล้วก็อย่างว่าเนาะซีรีส์ Resident Evil เป็นซีรีส์ที่ผมไม่ได้เชี่ยวชาญแล้วก็ไม่ได้ลง detail ลึกอะไรขนาดนั้นถ้าเกิดผมพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ spoil เหรอจะเรียกว่า spoil ไหม บอกไว้ก่อนละกันว่าในตอนหลังนี้เรา ในซีรีส์เดิมนะเราจะไม่ได้เห็นแอชลีย์อีกเลยซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะมี plan ทำอะไรใหม่หรือเปล่านะแล้วก็แอชลีย์มีการรีเมคเยอะซึ่งอย่างที่ผมบอกว่ามันช่วยให้ ความ น่ารำคาญแอชลีย์หายไปแทบจะปลิดทิ้งเลยกลายเป็นผู้หญิงที่แบบน่ารักมีประโยชน์สุดๆเลยนะครับ แล้วก็ ส่วนเงื่อนไขของตัวไอ้ Resident Evil ภาคนี้มันจะไปต่อกับภาค 5 ภาค 6 ยังไงอันเนี้ยผมไม่แน่ใจแล้วว่าภาครีเมคต่างๆเนี่ยจะมีการเปลี่ยนโครงเรื่องไหมก็ต้องคอยติดตามกันแล้วกันนะครับครับผมขอบคุณมากครับผมคุณผู้ชมที่รับชมมาถึงตอนนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับถ้ามีข้อมูลอะไรที่ผมพูดผิดก็ช่วยเม้นต์กันไว้เพื่อเป็นประโยชน์กับ community ด้วยแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับกับช่องเกมเมอร์ติดเมียและเกมอื่นๆอีกต่อไปในอนาคตนะครับ ขอให้สนุกครับ สวัสดีครับ โทรหาเขา ฉันได้เอมเบอร์มาแล้ว ยอดเยี่ยมมาก มีคำถามอยู่ข้อหนึ่ง นายจะเอามาไปทำอะไร ฉันไม่ได้จ่ายเธอเพื่อมาตอบคำถามเธอ สิ่งที่เธอต้องรู้ก็คือรุ่งอรุณใหม่นั้นกำลังมาถึง รุ่งอรุณแบบ100 คนตายเพื่อให้หนึ่งคนรอด นั่น คือสิ่งที่ฉันคาดหวังอยากให้เป็น งั้น ก็มีคนนับล้านต้องตาย พันล้าน เรื่องมึงเหอะ เราจะเปลี่ยนเส้นทางการบินเดี๋ยวนี้
เก๋งอยากแวะไปกินไก่ย่างร้านดังพอดี
ขอให้โชคดีนะลีออน เพราะน้ำมันฉันยังไม่ได้เติมให้ เจอสักที น้ำมันหมดอยู่ตรงนั้นนี่เอง